โยซับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่องโยซายาโซ815กันอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Kivotos Battlegrounds นะครับเอาละเราจะ ชักดาบ ตัวนี้ ตัว heal support เพื่อน Get ready space 10 9 8 7 6 5 4 3เฮ้ยมันมีเสียง เราต้องเป็น support heal แปะแปะโดนไปแปะ damage ไป heal แปะ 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 เข้าชาร์จเฮ้ยฮิวไม่ทัน เข้าชาร์จสไนชาร์จอุ้ยเดี๋ยวแตกตายแตกตาย เอ้า อะไรเนี่ย ทำไมผมยิงเขาไม่โดนเลยเขายิงผมโดน โอ้เรียบร้อยแพ้ เพราะว่าสไนไม่น่าเหมาะกับผมว่ะ เอาละ
Let's go.
I need more bullets. Reload. I need more bullets. I need more bullets. โอ้ยถอยก่อนถอยก่อนไม่ถอยก่อนถอยก่อน โอ้ยดอกเดียวล้มเลย โอ้เรื่องโปรตีนเซอร์ Let's go to the gym buddy. Let's go to the gym buddy. ไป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  ดักดัก ดัก
อานาคา
โอ้โหครับอุ้ยกระสุนหมด โอ้ I need more bullet I need more bullet
Ah,
อ๋อโอเคเรียบร้อยชนะ yes sir
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes.
อุ้ยได้100หนึ่งเลยเหรอ ตัวไหนดีวะ นับซื้อเลย อุ้ย อืม อุ้ยไม่โดนเลยเว้ย โอ้ อีกไกลเลยอุ้ยเดี๋ยว เป็นที่ โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบไปเกือบไปโอเคบ๊อบ โอเค หยุดเลยไม่ยึดใช่ไหมโอเคตอนนี้เรานำแล้ว ปั๊บ หิวก่อน เยี่ยม เกือบไป โอ้ยโอ้โอ้อาจะตายจะตายจะตาย จุกจุกจุก ฝั่งเราได้ เยี่ยมเลย ป๊อป ชาร์จเลย เอายูกาก่อนเอายูกา100 โล ถึกจังวะ ยึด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 ที่ ได้คิวสักที ปรับก่อนเลย ไม่ยอมหรอกเว้ย อุ้ย ปั๊บหิ้ว จังหวัด เจอเจอ จุก ปั๊บเลย วิตกจูกาปักตก หิว จังหวัด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเค thank you buff damage reload หิว buff damage ตอนนี้ดูไม่รู้เรื่องเลย อ้าว ยึดได้ เอา เยี่ยมเลยขอบคุณแล้วกันที่ฮิวให้ ยิงมั่วเลยตอนนี้ มาเลยมาเลยลุมเลยตอนนี้ลุมเลยเฮ้เฮ้ ถนัดลูมินาว เออ บัฟก่อน เอาตัวหลังก่อนเลยเอายืนนิ่งเหรอยืนนิ่งเหรอ ยืนนิ่งเหรอ buff damage เอ้ยยัง buff damage ลุง ลุง เหลือแค่ลุงแล้วตอนนี้ โอเค นานๆอุ้ยอารุอันติ เกือบไป หมดแม็กจริงๆไม่โดน อีกแล้ว ไม่โดนอีกแล้ว เรียบร้อยชนะ เรียบร้อย ชนะ